สวัสดีครับพี่ๆ เหนือจากสบายโฮม วันนี้มีทาวน์โฮม สาม ชั้น สี่ ห้องนอน สอง ห้องโถง สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถมาแนะนำ โซนนี้ชั้นหนึ่งถ่ายรูปออกมาสวยทุกมุมผมรับประกัน ถ้าไม่เชื่อผมลองถ่ายให้ดูสักหนึ่งรูป ปึ้ง โซนนี้มันจึ้ง โซฟาจะนั่งเล่น นั่งอ่านหนังสือก็เหมาะมาก ส่วนผมนั่งแอคมองสมุดเปล่าๆ ชุดโต๊ะกินข้าวก็มาแบบครบๆถ่ายรูปออกมาสวยทุกมุมเลย ส่วนห้องข้างหลังถ้าเป็นห้องเก็บของหรือห้องทำงานก็ดีนะครับ ห้องกำลังพอดีไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป ส่วนห้องครัวก็จะประมาณนี้มีแทงน้ำให้แล้วนะครับ ห้องน้ำชั้นล่างตรงที่ล้างมือสามารถเปิดปิดเก็บของได้นะครับ จะได้ดูสะอาดตาไม่รกด้วยป่ะเราไปชั้นสองกันดีกว่า เห็นทางขึ้นก็สวยแล้วโล่งกว้างขนาดนี้เดินยังไงก็ไม่ชนกัน ผมว่าพื้นที่ใช้สอยชั้นสองก็ไม่แพ้ชั้นหนึ่งเลย ทางเดินไปห้องนอนชั้นสองกว้างมาก แถมถ่ายรูปมุมไหนก็สวย และยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วย ถ้าอาบน้ำอยู่ก็คงให้ความรู้สึกเหมือนอาบน้ำอยู่ในโรงแรม ทำไมอะเหรอ ดูสไตล์การตกแต่งสิถ่ายรูปออกมาเหมือนอยู่ในโรงแรมเลยครับป่ะ เราไปชั้นสามกันหูย ดูทางเดินชั้นสามสิ มินิมอลมินิใจสุดๆครับ ชั้นสามก็จะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ห้องแรกก็จะประมาณนี้ ห้องหลักกว้างมากๆ ใครชอบแต่งห้องไม่ควรพลาด เออ แล้วห้องน้ำก็จะใช้รวมกับห้องเมื่อกี้นะครับ ซื้อที่นี่ดียังไง ติดถนนใหญ่ ติดรถไฟฟ้าบางชัน ติดแมคโคร ใกล้แหล่งของกิน ใกล้โรงพยาบาล และเดินทางสะดวก ใครที่สนใจแล้วไม่อยากพลาด ติดต่อมาได้เลยครับ